ขอแค่เป็นเพียงเรื่องเล็กๆในใจเธอก็พอ
สวัสดีครับ ผมบุริมปัตสันพิชยวรากร ชื่อเล่นไอซ์ ปัจจุบันก็ทำงานเป็นอาจารย์สอนพิเศษวิชาคณิตศาสตร์ และวิชาภาษาอังกฤษ ตอนนี้เราอยู่ที่ชายหาดพัทยาจังหวัดชลบุรีนะครับ เรากำลังจะมาท่องเที่ยวกันกับชาขาวเพียวริคุรสเลมอนพีช กับ คู่เก๊กฮวยขาว เราจะไปดูว่าอากาศร้อนๆแบบนี้กับชาขาวเพียวริคุนั้น จะทำให้รู้สึกสดชื่นขนาดไหน ตามผมไปเลยครับ
เธอเห็นแค่มองเห็น ว่ามีคนเล็กๆคนหนึ่ง ที่ได้แค่คอยมอง ได้แค่ดีใจ แค่ได้เห็นเธอ อยากให้เธอเห็นแค่มองเห็น ว่ายังมีใครคนหนึ่งเสมอ ขอแค่เป็นเพียงเรื่องเล็กๆในใจเธอก็พอ ไม่ต้องมองตาก็เข้าใจ Hey ไม่ต้องพูดอะไร
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวกับชาขาวเพียวริคุรส mix berry กับ pink lemonade นะครับ เราจะไปดูว่าข้างในมีสัตว์อะไรที่น่าสนใจกัน ตามผมมาเลยครับ
เหงา มีคนก็เหงา อย่างกับเรา คือคนคนเดียวกัน เกิดจากความรักรักรักความผูกพันในใจไม่มีใครคนใดทดแทนได้เหมือนเธอ หากขาดกันไปวันใดหัวใจมันคงละเมอ ก็เพราะว่าเรานั้นเป็นคู่กัน
พอดีมีน้องมาผ่านมาพอดีเดี๋ยวมาสัมภาษณ์กันเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อตั้มครับ
ชื่อคิมครับ
จากเมื่อวาน
ชื่อบิวค่ะ
ที่ไม่มี
น้องๆเรียนอยู่คณะอะไรกันบ้างครับ
ที่ใคร
ผมวิศวกรรมศาสตร์ครับ
หันมามอง
วิทยาการจัดการครับ
ฉัน
อยู่โลจิสติกค่ะ
ก็แค่คน ไร้ค่าคนหนึ่ง
ครับเรียนชั้นปีไหนกันนะครับ
ปี 3ครับ
แต่มีเธอ
ปีสาม
3
เท่านั้น ที่มา
น้องๆรู้จัก
ดูแล
ชาขาวกับชาเขียวไหมครับว่ามันแตกต่าง
ใจ บอกว่าฉันสำคัญ อยากขอบคุณเธอสักครั้งและอยากตอบแทนหัวใจที่เธอให้มา จากคนตัวเล็กๆ
ต่างกันที่สีมั้ง
ครับถูกต้องครับ ครับวันนี้ ไม่ทราบว่าน้องเคยได้ยินคำว่าชา ขาวเพียวริคุมาก่อนหรือเปล่าครับ
ก็เคยได้ยินอยู่บ้าง
เคยได้ยินครับแล้วยังเคยได้ลองทานหรือลองดื่มชาขาวเพียวริคุมาบ้างหรือยัง ยังไม่เคยนะครับครับงั้นวันนี้เดี๋ยวพี่จะมีชาขาวเพียวริคุรสต่างๆมาให้น้องได้ลองชิมดู
แก้วชนแก้ว
มันคงตลกดีที่ฉันชอบเธอ มันคงตลกดีในสาย
อร่อยมากเลยครับพี่สดชื่นมากเลย
หน้าคงแดง
ก็อร่อยดีค่ะเปรี้ยวๆหวานๆใช้ได้เลย
มือก็สั่น ยิ่งที่มองกลับมายิ่งสั่น เก๊เก๊กังกังอย่างนั้นทุกครั้งไป
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับชาขาวเพียวริคุรส original กับ pink lemonade นะครับ พอดีผมเจอน้องๆสองคนกำลังผ่านมาพอดี เดี๋ยวไปดูกันว่าน้องๆสองคนจะรู้สึกยังไงกับรสชาติชาขาวสองรสชาตินี้ครับ ตามผมมาเลยครับ
คงจะดูแก้กัน
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
จริง
ชื่อเด็กชายภูริเดชนินน้อยครับ ชื่อเล่นชื่อต้น อยู่ชั้นม.3 โรงเรียนสารวัฒน์วิทยาครับ
ใคร ไม่เคยตกหลุมรักไง
ชื่อเด็กชายสุภากร นินน้อย ชื่อเล่นชื่อปาย อยู่ชั้นม.1 โรงเรียนหอวังครับ
ดีสักครั้งอยากทำดีๆให้เธอ ทำไมมันทำยากจังถามเธอสักอย่าง มันดูตลกใช่ไหม
ครับ ไม่ทราบว่าเคยได้ยิน คำว่าชาขาวมาก่อนหรือเปล่าครับ
อ๋อเคยได้ยินมาบ้างครับ
รู้ความแตกต่างระหว่างชาขาวกับชาเขียวหรือเปล่าครับ
ก็ชาขาวน่าจะมีประโยชน์กว่าชาเขียวมั้งครับ
ไม่ทราบว่าเคยได้ยินชื่อชาขาวเพียวริคุมาก่อนหรือเปล่า
ที่ฉันเช็ดน้ำตาให้
เคยได้ยินครับที่ใช้โฆษณาที่ก๊อปไมค์แสดงหรือเปล่า
ต้องพูด
ใช่ครับ แล้วเคยได้ลอง
เป็นแค่
ดื่มหรือลองชิมชาขาวเพียวริคุมาก่อนหรือเปล่า
ยังครับแค่ผ่านๆครับ
งั้นวันนี้ผมจะมีชาขาวเพียวริคุสองรสชาตินะครับ ก็คือรส original กับ pink lemonade ให้น้องๆได้ลองดื่มชิมดู
ใจฉันมันจะละลายก็กลั้นน้ำตาแทบจะไม่ไหวรู้บ้างไหมเธอบอกใจตัวเองว่าไม่อิจฉาใจบอกใจว่าเราต้องไม่อิจฉาเพราะคนอย่างเรามันเป็นแค่ที่ปรึกษา คอยให้คำปรึกษา
รสชาติอร่อยดีครับเปรี้ยวๆหวานๆรู้สึกสดชื่นดีครับ
ให้เลิกกับเขาแล้วมองกลับมาแต่มีหัวใจให้ฉันรู้ดีแก่ใจ
อร่อยดีครับ รสชาติเหมือนธรรมชาติดีครับไม่หวานเกินไปครับ แล้วก็ ได้กินแล้วรู้สึกสดชื่นดีครับ
ชาขาวเพียวริคุจะมีหมด5รสนะครับ เดี๋ยวให้น้องๆไปลองชิมดูกับอีก3รสที่เหลือ วันนี้ก็ขอบคุณน้องๆมากครับ สวัสดีครับ
Let me wipe your tears, hold on your hands and never let it go และต้องมีเวลาฟังเรื่องราวยาวๆของเธอ แล้วก็ต้องพูดยืนยันออกไปว่าไม่น่าจะมีปัญหาเขาก็เป็นคนดีเธอน่ะเองคงคิดมากไป
วันนี้ผมจะมาพาไปดูว่าจะมี ลืมบท ผมจะมาดูว่าอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยจะมีใครที่ชอบดื่มชาเขียว อากาศร้อนๆอย่างนี้จะมีใครชอบดื่มชาขาวเพียวริคุเหมือนกับผมบ้างเรามาดูว่าข้างในสวนสัตว์นี้จะมี อะไรน่าสนใจบ้างตอนนี้นะครับ เราลืมไม่ได้โอ้ตอนนี้ผมก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนโอ้ ศรีราชาครับตอนนี้เราก็มีชาขาวเพียวริคุรส คู่ ที่มายืนเป็นเมนหลักกัน
แล้วเอาไปลงอะไรอ่ะพึ่งได้ไหม
สัมภาษณ์ ทำไมนะเดี๋ยวนะ
เงินไข่
ตอนนี้ผมก็อยู่กับชาขาวเพียวริคุรส original กับ pink lemon เอ้ยรสอะไรวะ pink lemonade อะไร เพียวริคุจะมีทั้งหมด5รสนะครับเหลืออีก3รสให้ไปลองชิมดูจะให้ เพียวริคุจะมีทั้งหมด3เพียวริคุชาขาวเพียวริคุไม่ต้องกดตอบ ชาขาวเพียวริคุจะมีหมด5รสนะครับเดี๋ยวให้น้องๆไปลองชิมดูกับอีก3รสที่เหลือวันนี้ก็ขอบคุณน้องๆมากครับสวัสดีครับ
มีหัวใจให้ฉัน มันไม่ง่ายอย่างนั้นมันไม่ง่ายอย่างนั้น แค่ได้ปรึกษา ก็ยอม